สวัสดีค่ะวันนี้มาผักสวนครัวอีกแล้วนะเพื่อนๆ นี่กวางตุ้ง อันนี้ผักกวางตุ้งนะคะนี่ โดนฝนอ้าวแล้วมีคะน้าแซมหนึ่งต้นนะเพื่อนๆ วันนั้นมาปลูกไว้ไว้หลายกวางตุ้งเหมือนกันนะมีมีสองค่ะ มีสองเลยชนิดนะแต่ทีนี้ฝนตกใส่ ก็จะเหลือเท่านี้ค่ะ นี่ แต่ก็งามนะ งามค่ะงาม แล้วก็มีต้นหอม เพื่อนๆเขาโดนฝนมากมันฉ่ำเกินอ่ะ เห็นไหม ฉ่ำเกินค่ะ ฝนเยอะน้ำเยอะ ต้นหอมเราก็เลยจะ เน่าแล้วอ่ะเพื่อนๆดู โอ้ยทำไงดี จริงค่ะอันนี้คือเขา เขาอิ่มน้ำเกินไปเนาะ อิ่มน้ำเกิน เดี๋ยวพอได้กินไหมเดี๋ยวจะลอง ก็ต้องเอาไปค่ะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็พอกินได้อยู่แหละ โอ้ จะดึงแค่ต้นเดียวเพื่อนๆอ๋อได้อยู่นี่ ดึงต้นเดียวค่ะ นะ ค่ะเพื่อนๆดูชะอม วันนั้น น้องมาตัดไว้นะ ชะอมถอดยอดมาเยอะมากเลยอะ ถ้าทำชะอมชุบไข่ได้หนึ่ง ได้หนึ่งจาน นี่ค่ะเห็นไหม ชะอมค่ะนี่ พอเรามาตัดเขาก็ยิ่งแตก เพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห ชะอมงามมากเลย มีชะอมแล้วก็มีนี่ค่ะฟักทองนะ ลุ้นกัน ลุ้นกันฟักทองว่าจะได้กินไหม เห็นไหมนี่ออกดอกเหมือนกันนะคะ เนี่ยแต่ไม่รู้น้องจะติดลูกให้ไหมนะเพื่อนๆจริง เนี่ย รอดูรอดูรอลุ้น นี่ค่ะ อันนี้ก็ฝรั่งสีม่วงที่เคยอัปเดตให้ดูเนาะ เดี๋ยวน้องก็โตขึ้น แล้วก็สะเดาก็โต แต่สะเดานี่ไม่กล้ากินนะคะเพราะยังไม่รู้ความขมในระดับไหน จะมาอัปเดตค่ะ มะละกอก็เป็นดอกนะแต่ว่า <laughs> จะติดลูกไหม ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย